อะไรอะไรเป็น
เออคือฮะ
ไปไปหามา quest หามา quest
เอาตาใหม่
ตาต่อมา
เออเอ้ยอะไรอีกแล้วเนี่ย โถ่เว้ยอาย
ไปเลย
ใจเย็นนะเพื่อนบ้าเอ้ยอะฮะได้แล้วสักที
ไปทำ quest กันเลยนะเพื่อน
โอเคฮะ นี่ไงเหยื่อเรา
เออมันทำไงล่ะเนี่ย
โดนแน่
อ้าวรวมแล้ว
หารวมเหรออ๋อโอเคไปละ
เออเอาเอาไปละรวมก็รวมก็ได้
มามามาดูมามามาเร็วเร็ว
เรียกว่าเห็นยังเหรอ
ใช่เรียกมาทำไมอ่ะ
ทำไมต้องประชุมด้วยอ่ะ
ถามว่าทำไมต้องประชุมกันเหรอก็เพราะว่า ฉันลืม
โอ้
เอ้ยกูว่าแล้ว
ไปกันเลยไปกันเลยไปกันเลยไปเลย
อะไรเนี่ย นึกว่าฉันจะไม่รอดซะแล้วอ่ะโอเค
เอ้าสวัสดีครับที่รักสนใจเป็นแฟนกับผมหรือเปล่าเพราะว่าเราควรไปหาที่สงบสงบคุยกันนะ
โอเคค่ะ
ใช่ใช่ใช่นี่มันกดอย่างงี้โอเคนี่อันต่อไปมันเอียงละบัดนี้ใช่อันไหนอ่ะอัน
อันมีดไงล่ะ
คุยจะเสร็จอยู่แล้ว
เอออะไรเนี่ย